สวัสดีพวกโง่ทั้งหลาย ผมเอง Toxic Pro Player วันนี้ผมจะมาสอนการเล่นแต่ละตัวละครในสไตล์ของผมเองนะครับว่า แต่ละตัวละครเนี่ยมันเล่นยังไง หรือว่า gadget ต่างๆเนี่ยใช้ยังไงนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ ค่อนข้างจะใหม่มากๆเลยนะสำหรับเกมนี้ไม่ว่าจะเป็น ผู้เล่นที่เพิ่งซื้อเกมหรือว่าได้เกมฟรีหรือว่า เล่นรายสัปดาห์อะไรประมาณนั้นนะหรือว่า คนที่เล่นใหม่แต่อาจจะลืมนะว่ามันมีตัวอะไรบ้างที่ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปลอง เรื่อยๆกันเลยนะครับกับการสอนเล่นทุกตัวละครโดยผมเองนะ จะขึ้นมาได้ไงดี สอนเล่นทุกตัวละครโดย Toxic Pro Player ประมาณนี้นะครับก็ ผมจะเริ่มจาก Attacker ก่อนเลยแล้วกันก็ Sledge นะครับ โดยที่ Sledge เนี่ยจะเป็นตัวละครสายบุกที่ค่อนข้างจะเป็นตัวต้น เขาเรียกอะไรนะ ตัวเริ่มต้นที่ดีนะครับประมาณนั้นก็คือ gadget ของ Sledge ก็คือ Bewitching Hammer นะครับก็สามารถทำให้ พูดอะไรมันคือค้อนธรรมดาที่สามารถทุบอะไรก็ได้นะไม่ว่าจะเป็น barricade โล่หรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นของDefender นะไม่ว่าจะเป็น barbed wire โล่หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่บางตัวละครเขามีใช้นะครับก็ทุบได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นแล้วก็รวมถึงทุบตัวละครด้วยนะครับถ้าคุณหมั่นไส้มันนะครับ เรามาที่ปืนนะครับก็จะเป็นปืนแรกนะผมจะแนะนำเป็นปืน L85A2 นะเป็นปืน Assault Rifle ที่ค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะนิ่งด้วยนะครับถ้าคุณเล่นดีๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก fire rate ปกตินะครับแล้วก็ให้กล้อง 1.5 มาอ้อ ที่ผมมาทำเพราะว่า 1.5 มันจะหายไปจากเกมนี้แล้วนะครับในซีซั่นหน้านะครับประมาณนั้น ก็ ตอนแรก Sledge จะมี ACOG นะครับตอนแรกก็มีแหละแล้วก็เอาออกไปไม่เข้าใจเหมือนกันปืนต่อไปคือ M590A1 นะครับก็เป็นปืนลูกซอง pump action นะครับประมาณนั้นค่อนข้างจะแรงแล้วก็ ดีนะครับดีระดับหนึ่งซึ่ง ผมชอบนะในการที่บุกเข้าไปแล้วก็ปืนยัดหน้านะมันเป็นอะไรที่สะใจมาก ถ้าใครสายชอบเล่นแบบ ไม่ได้คิดอะไรมากนะเอาลูกซองยัดเข้าหน้านะครับแล้วก็เดินเข้าซ้ายได้เลยชิวๆ ประมาณนั้น อ่ะ ต่อไปก็เป็นปืน secondary weapon นะหรือว่าปืนพกนะครับก็เป็น P226 MK25 นะเป็นปืนพก ที่ค่อนข้างจะเสถียร มากๆนะครับ สำหรับมือใหม่ที่ control ปืนไม่ค่อยได้ก็ใช้ได้นะมันไม่ได้คุมยากเท่าไหร่นะครับก็ ง่ายๆแล้วก็จะมีพวก gadget ก็ระเบิด <coughs> อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีระเบิดมือแฟลชแล้วก็ EMP นะครับ มันคือค่อนข้างที่จะเหมือนกับของ Thatcher แต่มันเป็นระยะที่สั้นกว่านะครับประมาณนั้น ก็มีประมาณนี้นะครับตัวละครของ Sledge นะเดี๋ยวผมจะแปะคลิปวิดีโอเป็น footage ยาวๆนะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันน่าเบื่อนะแปะทับไปนั่นแหละ
Op 4 neutralized.
โอเคก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปไกด์ตัวละครโดยผมเองนะครับก็ หวังว่าทุกคนจะเล่นกันเป็นทุกตัวละครนะครับโดยที่ผมจะทำไปเรื่อยๆนะครับจะสลับกันไปนะ Attacker Defense Attacker Defense ก็ประมาณนี้นะครับก็ แล้วเจอกันในตัวละครถัดไปนะครับเล่นให้สนุกแล้วก็อย่าลืมพิมพ์ควยออกก่อนออกเกมนะครับผมแล้วเจอกันพวกโง่ทั้งหลายบ๊ายบาย